สวัสดีครับผมอยู่ผมพรานเพียนครับ วันนี้ขึ้นหาเห็ดครับผม ยุงเยอะครับ เห็ดโคนเล็กเริ่มวายเห็ดโคนใหญ่เริ่มออกครับผม เจอหนึ่งแปลงครับไอ้ย่นครับไอ้ย่น เยี่ยมครับมาดูกันครับ ดูก้านนะครับ ก้าน ใหญ่ครับ สุดครับสุด สุดจัดประหลัดบอก ดูก้านนะครับ ก้านใหญ่ครับ ดูใกล้ๆครับผมกำลังโผล่ครับพี่น้องหมานครับหมานครับ สุดครับสุด สุดจัดประหลัดบอก ครับ ไต่เฮือนุ่งก็มีครับ โคนใหญ่ครับโคนใหญ่ ขึ้นต่อเนื่องครับฝนตกหนัก ได้มาหนึ่งแปลงในถุงนะครับอันนี้แปลงสองครับ ได้สองแปลงครับวันนี้ครับ แปลงแรกได้สี่เบ้าครับผม ดูดอกใกล้ๆครับผม สุดๆสุดๆครับ ขึ้นเป็นแพครับผม เดินมาเจอสองดอกนี่ครับโอ้มองมาเอเล่อีกแล้วครับพี่น้อง มาครับผม ขอแค่ครับผม ยุงเยอะครับ ฝนก็จะตกครับผม เออเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม